สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็วิถีชาวสวนนะครับผม นี่ครับมา ได้เวลามาเอาหน่อไม้อีกแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วในสวนเราเนี่ยมันก็มีกอไผ่อยู่หลายกอนะครับผมโดยเฉพาะเนี่ยริมทางรถไฟนะครับผมแต่ว่าริมทางรถไฟเนี่ยมันเป็นไผ่ป่านะครับผมก็หน่อมันเนี่ยเราไม่ได้กิน นี่ เรามากิน กอข้างหลังนี่ครับนี่กอนี้เลยครับผม กอเนี่ยมันเป็นไผ่ ที่บ้านปลูกไว้นะครับปกติปลูกไว้หลายกอตรงนี้แต่ว่าน้ำมันพัดไปหมดแล้วตอนนี้ครับน้ำมันพัดกอไผ่ตอนน้ำท่วมพัดหายไปเหลือกอเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไผ่เขาเรียกว่าไผ่กิมซุงนะครับผมพ่อเขาเอามาปลูกไว้ครับผม ครับผม วันนี้ก็หลายวันแล้วครั้งที่แล้วที่ผมมาเอาปุ๊บแล้วก็ มาเว้นไว้หลายวันวันนี้ก็มาเห็นมีอีกหลายหน่อเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่ามีประมาณกี่หน่อ ไปดูกันครับ เนี่ยกอนี้มันก็เป็น กอเดียวนะครับผมที่บ้านที่กินอยู่กออื่นนี่เราก็ไม่ได้กินริมทางรถไฟนั้นมีเยอะเลยนะครับผม เนี่ยเพราะว่ากอไผ่นี่ได้น้ำฝนก็จะมี หน่อออกมาเยอะเลยนะครับ จริงๆแล้วมีพี่ๆหลายคนนะครับผมแนะนำว่าจริงๆไผ่แบบเนี้ยเราจะต้องแต่งข้างในอย่าให้มันแน่นนะครับมันจะได้แทงหน่อทั้งปีเลยนะครับผมนี่เราก็เห็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาหน่อใหญ่ๆหน่อเล็กๆนี่เราจะยังไม่เอาก่อนนะครับนี่ตรงนี้หน่อหนึ่งนะได้เห็นแล้ว เยอะเลย มาดูทางนี้ โอ้อันนี้ยาวแล้วได้ไหม เนี่ย ได้อยู่นะเอาข้างบนครับผมอีกหน่อ แล้วก็อันนู้นว่าเอาดีไม่ดี ก็ได้อยู่นะแต่ว่าเป็นหน่อเล็กหน่อย อาจจะต้องไว้หน่อย เดี๋ยววนมาดูฝั่งนี้มีไหมฝั่งนี้ มันแน่นนะครับผมถ้าว่าจริงๆมีเวลามาแต่งนะผมคิดว่ากอไผ่กอนี้นี่ถ้าเกิดเรามีเวลามาแต่ง น่าจะได้หน่อดีกว่านี้อีกนะครับผม เป็นไผ่กิมซุงนะครับพี่เขาบอกแล้วไผ่กิมซุงผมถาม ในกลุ่มดูนะครับผม นี่ก็น่าจะไม่มีโอ้ยมีนี่ แต่ว่าอันนี้มันยาวแล้วได้ไหม น่าจะได้นะประมาณแค่นี้นะ ตัดประมาณแค่นี้เอาปลายมันกินนะ ก็จะมีหน่อเล็กๆที่ ผุดออกมาอีก เนี่ยครับ โอ้ข้างในนู้นมีหน่อเล็กหน่อ นี่หน่อ เดี๋ยวหาเวลาเดี๋ยวผมหาเวลามาแต่งดีกว่าเดี๋ยววันไหนผมแต่งเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะแทง เอาหน่อพวกนี้ก่อนแล้วกัน ครับผม นี่เราก็ได้มาแล้วนะครับผมก็ได้มาอยู่5หน่อ อันนี้มันก็จะยาวแล้วเดี๋ยวก็กะว่าไปตัดประมาณ น่าจะตรงช่วงเนี้ยน่าจะกินได้อยู่ครับ อันนี้ก็ยาวแล้วครับเดี๋ยวก็ไปตัดตรงนี้ โอเคอันนี้ก็หน่อสวยหน่อยอยู่ข้างนอกครับผม อันนี้ก็ ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ครับอันนี้อ้วนแต่ว่ายัง เล็กอยู่แต่ว่าเอาละอันนี้ครับผม เนี่ยครับ หน่อไม้ก็ เอาไปทำได้หลายอย่างเลยนะครับผม ก็แล้วแต่ ป้ากับแม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปให้เขาก่อน เรามีหน้าที่แค่หาครับผม หลังจากเรา มาเอาหน่อไม้เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เราก็จะหยอดน้ำส้ม ในสวนยางนะครับ ผม อันนี้เป็นสวนยางนะครับฝั่งเนี้ย ครับผมเป็นสวนยางทั้งหมดเลยนะครับ ผม อันนี้ก็คอไผ่นี่ก็อยู่ในสวนยางนะครับ อยู่ข้างในที่ของเราเองนะครับ ผมเราไม่ได้ไปเอาหน่อไม้ตามป่าตามเขานะครับ ผม โอเคนะครับ อันนี้ก็ได้อยู่ประมาณ5หน่อนะครับ ผม เดี๋ยวผมก็จะ หยอดน้ำส้มต่อนะครับ เพราะว่า ปกติแล้วตัด2วันเราจะหยอดครั้งหนึ่งนะครับ ผมว่าช่วงนี้ยางมันออกไม่เยอะก็จะประหยัดน้ำส้มหน่อย แต่ว่า อากาศแบบนี้หยอดทุกวันดีกว่าครับ กลัวเดี๋ยวอยู่ๆฝนตกแล้วไม่ได้อะไรอีกครับผม โอเคครับ